ไม่ร้อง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 
Cuak, cuak. Ya kita juga naik motor tadi, nak pergi tak boleh kata.
เออ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
Eh, lah.
มันตามแกไปมันตาม แกแกให้อาหารทุกวันเนี่ยมันดู
Eh, cuak.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ร้องไม่ร้อง
Ha.
ยื้อใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ต้องกลัว
Eh, emang eh, emang emang tiga.
ไม่ต้องกลัวนะ
Hi, you takut.
เนี่ย
Ada tuan.
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เอ่อ อยู่ตรงนี้มัน
Eh.
แกกลัวมันร้อนเลยเออ
อ๋อกลัวเห รอ
Ya, tak apa je.
เออ
Dari tadi melaka kita alih dengan macam
เอ อ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ni, gerak dah gerak dah.
แกกลัว
ใจ
อ่ะนะครับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะเด็กเงาะนะครับชาวบ้านในพื้นที่นะครับมาบอกว่าเจอหมาน้อยนะครับหมาหนึ่งตัวนะครับอยู่ในอ่าเขตบริเวณพื้นที่รับผิดชอบของผมนะครับแกมาบอกว่าเจอหมาหนึ่งตัววันนี้เราก็จะไปดูกันว่าหมาตัวนั้นอยู่ตรงไหนนะครับหมาหลงนะครับอยู่หรือว่าไม่รู้ว่าหมามาจากไหนไปไปดูแกบอกว่าหนึ่งตัวเพื่อนมันไม่รู้ว่าอยู่ไหน ลูกมันเหรอ
เออ มาจากไหนอ่ะ
อยู่ในบ้านเลยเหรอ
โอ้โหเอา นี่ เข้าไปด้วย
มาหน่อ อ๋อนี่ อยู่ใกล้บ้านนี่
นะคือชาวบ้านนะครับชาวบ้านในพื้นที่เป็นพี่น้องมุสลิมนะครับเขาไม่เลี้ยงหมานะครับเขากลัวนะครับมามาดูตัวแดงคิดว่า
Bak, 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 bak. Kita je masuk dalam, ambil nak maya tak boleh lah mana.
มันมามามาอ้วนมา
Ha. Oh, gemuk dah dia nak kuih nasi bekas nasi.
อ้วนมาอ้วนมา
มันอยู่นานยังครับ
Ha.
นานแล้วเหรอ
Ha.
Tidak, tidak murah.
อ้วนมาอ้วน มา
นานแล้ว
Lama lah dekat dengan dua
ฮะ
นานแล้วสองอาทิตย์
minggu, lebih dua minggu dah.
อยู่นานแล้วเหรอ
ได้แล้ว เอ อสองอาทิตย์ได้แล้วแกก็ให้
Ha, ha. Ha, tu.
อาหาร
Ha, ha, dia nak ni ni.
เข้าไปจับเลยเข้าไปจับ
อยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
เออไม่รู้ใครมาปล่อย
ไอ้ซิวไปที่นู่นอ้วนมาอ้วนมา
มามามา
มาน้องมา
Mayan sibuk dengan demo
อ้วนนี่มามันกลัวป่ะ
yang pokok
เออได้แล้วป่ะ
mana
วางเด้อ
kita lain orang
เออเธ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 อ
มันมัน
อ่าแกให้ให้ข้าวทุกวันไง
มา ไม่ร้อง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 ไม่ ร้อง
Keluar, keluar, keluar. Ya kita juga naik motor tadi, nak pergi tak boleh kata.
เออ
ไม่ร้องไม่ ร้องไม่ร้อง
Eh, keluar lah.
มันตามแกไปมันตาม แกแกให้อาหารทุกวันเนี่ยมันดู
Eh, keluar.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ร้องไม่ร้อง
Ha.
ยืใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ต้อง
Eh,
ใจเย็นไม่
กลัว
emang eh, emang emang tidak.
ต้องกลัวนะ
Hi, you takut.
เนี่ย
Aduh, tuan.
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น
เอ่อ
Mak.
อยู่ตรงนี้มัน
Eh.
แกกลัวมันร้อนเลยเออ
อ๋อกลัวเห รอ
Ya, tak apa tu.
เออ
Dari tadi belakang kita alih tengok nak
เอ อ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่
dia gerak dah gerak dah.
ร้อง
แกกลัว
ใจ
Hmm.
โอ้สั่นสั่นสั่น
Hmm.
เออ
สั่นสั่น
ไอ้ลุงไอ้ลุง
Oi.
ไอ้ลง
Kita tak boleh, kita besok hera ke ni, pergi rumah ni tu, masuk lah tu kan.
ไอ้หลงสวย
Ha, tu lah. Teka lagi dah ni.
ตัว
Ya kita hak dia nu dah, kita hak di belakang.
ตัวเมียนี่ ว่าอีหลง
Ya kelek mai kot tu, ya mai duduk rumah mak yang mai be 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 tahap dah. Duk rumah be me ku tak ngap boleh dah duk kat ni je ni.
อืมมันอยู่
มันอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้ว
Ah.
เกือบเกือบเดือนแล้วเนี่ย
เป็นเดือนแล้วเหรอ
เอออยู่
Ah, ya kita dia nu dah, nak anak kita dua nu dah, ya tak ada sini sini.
น่าจะรุ่นเดียวกันกับ
Kelek kau ni.
ใช่
แม่เจียวเอาไป
Ha.
นั่นแหละรุ่นนั่นแหละ
ที่เขาที่นั่นทำตัว
เออ
อ่า
เออ
ใช่
อ่า
รุ่นนั้นแหละ
ใช่
Teka lagi lah duduk mana teka tu dua ekor.
อันนี้ไม่รู้มันหลุดมาจากไหนไม่รู้มันวิ่งมันหลุดมา
อืม
Tahu.
จากไหน
Teka lagi tak ada.
ไป
ขอบคุณครับ
<laughs> Sebab ha.
เดี๋ยวถ้าเจออีกบอกด้วยนะ
Kan.
เดี๋ยวถ้าเจอ อีก
Anu aja dah nak tu lah.
ครับ เดี๋ยวไปก่อน
อืม
<laughs>
ไม่มองเลยนะ
รอดแล้ว
อืม
รอดแล้วนะ
ไอ้จะเข้ามามันจะกลัวมันมันร้องไห้อ๋อคนนี้ก็ ไม่นั่นเท่าไหร่แล้วไม่ใช่ ไม่เท่าไหร่ว่างว่างเฮ้ย วัด
อ้วนกลัว ไป อ่ะนะครับจากการปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับวันนี้เราก็ได้รับสมุนมาหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ชาวบ้านก็บอกให้ไปรับตัวมานะครับเพราะว่ามันอยู่ ในบ้านของเขานะครับประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วนะครับนี่ นะ
น่ารักไหมครับ
ตัวนี้ก็เป็น นางสาวแดงนะครับตัวเมียนะครับเราได้สมุนมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเราไปรับมาเมื่อกี้นะครับนะทุกอย่างนะครับไม่รู้หรอกนะผมไม่รู้นะครับว่าใครนำน้องมาปล่อยมาทิ้งนะครับหรือว่ามาจากไหนนะครับที่แน่ๆคือทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงไม่ได้นะครับก็อย่างที่บอกผมเคยบอกไปแล้วนะครับถ้าเลี้ยงไม่ได้นะครับก็เอามาปล่อยนะครับหรือติดต่อเอามาให้ผมโดยตรงนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าอยากจะให้เอามากันเยอะๆนะครับคือถ้าเกิดว่านะครับคนไหนที่คิดจะเอาน้องไปทิ้งนะครับที่อื่นนะครับเขาอาจจะเสียชีวิตได้นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ผมอยู่เป็นพื้นที่ของพี่น้องมุสลิมนะครับอันนี้ก็มาชี้แจงหรือว่ามาอธิบายกันนะครับเผื่อคนจะเอาน้องไปปล่อยเห็นหลายครั้งแล้วนะครับที่เอาไปปล่อยตามหัวสะพานตามถนนหนทางนะครับรถเหยียบนะครับหรือว่าไปเข้าบ้านชาวบ้านนะครับหรือมีบางคนที่เขาไม่ชอบก็มี
อืม อืม
นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่อิสลามนะครับเขาไม่สามารถเลี้ยงหมาได้นะครับฉะนั้นนะการที่นำหมามาปล่อยนะครับไปทิ้งอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับควรพิจารณาดูด้วยนะครับว่า สิ่งที่คุณทำนะครับมันถูกต้องหรือเปล่านะครับมัน ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณหรือเปล่านะครับทุกชีวิตชีวิตหนึ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับกับมนุษย์นะครับบาปบุญคุณโทษนะครับคุณก็จะได้รับนะครับตรงนั้นนะครับใครที่เอาหมาไปทิ้งโดยที่เอาน้องไปปล่อยนะครับในป่าในภูเขาอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีเห็นผมนะครับรับหมามาเลี้ยงเก็บหมามาเลี้ยงนะครับก็ไม่กล้าเอาไปให้ผมโดยตรงนะครับก็เอามาทิ้งกลางป่านะครับกลางภูเขานะครับพื้นที่ที่ผมทำงานนะครับบางทีถ้าเกิดว่าผมไม่มาเจอนะครับหรือไม่มีใครให้ข้าวให้น้ำนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับทางรถเรือม้าช้างอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับน้องเสียชีวิตขึ้นมานะครับมันก็เป็นบาปบุญของเรานะครับเป็นบาปมหันต์นะครับชีวิตหนึ่งชีวิตเหมือนคุณเอาเขาไปฆ่านะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะเลี้ยงหรือเลี้ยงไม่ได้นะครับนะก็อย่าเอาไปทิ้งที่อื่นนะครับมาทิ้งอ่ามาบอกผมก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงไม่ได้จริงๆนะครับแต่ไม่ได้แนะนำนะครับไม่แนะนำให้มาให้ผมนะครับเพียงแค่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณเลี้ยงไม่ได้จริงๆอ่ะนะครับถึงเอามาให้ผมนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังเลี้ยงได้นะครับยังพอมีข้าวมีน้ำให้น้องกินก็เลี้ยงเขาไปนะครับเขาซื่อสัตย์นะครับหมาเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดนะครับเป็นสัตว์ที่ซื่อสุดที่สัตว์ที่สุดนะครับตาบอ่าเขาเรียกว่า บริวารของสัตว์นะนะครับสัตว์นี่เป็น เป็นหมาชนิดเดียวที่ซื่อสัตย์กับเจ้าของนะครับสัตว์ไม่เคยรักตัวเองนะครับมากกว่ารักเจ้าของนะครับนี่เขารักเจ้าของมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะครับสังเกตดูนะครับนะเวลาเราเหงาเราเศร้าอะไรต่างๆนะครับเราก็ได้นั่งคุยกับเขานะครับเขาเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ไม่ตอบโต้นะครับเขาเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่อ่าไม่รู้นะครับอ่าภาษีภาษาอะไรนะครับเมื่อเราพูดเขาด่าเขาอะไรต่างๆนะครับอ่าถ่ายรูปเขานำเขาไปโพสต์นะครับลงในคลิปสื่อโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเขาไม่เคยสนใจตรงนั้นเขาไม่สนใจยอดไลค์เขาไม่สนว่าคุณจะมีเงินเดือนมากน้อยแค่ไหนเขาไม่สนว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะครับเขาสนแค่ว่าเขาซื่อสัตย์ต่อเจ้าของนะครับนี่คือชีวิตของหมาจริงๆนะครับฉะนั้นนะเราต้องนึกถึงนะครับบาปบุญคุณโทษด้วยนะครับการที่นำน้องไปปล่อยนะครับในป่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับถ้าเจอผมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าไม่เจอผมหรือว่าเกิดอันตรายนะครับหรือว่าเสียชีวิตขึ้นมาจะทำยังไงนะครับคุณไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษเลยเหรอนะครับคนที่เอาไปทิ้งเอาไปปล่อยนะครับนะก็ให้นึกถึงตรงนี้ด้วยนะครับชีวิตหนึ่งมีชีวิตนะครับมีชีวิตมีค่านะครับนะเขาเรียกว่า เป็นเทวดานะครับลงมาเกิดผมเชื่อได้เลยนะครับนะว่าเกิดชาติหน้าภพภาคต่อไปนะครับหมาจะได้เกิดไปเป็นมนุษย์หรือว่าเกิดไปเป็นเทวดานะครับคนที่นำหมาไปปล่อยนะครับทำบาปนะครับจะได้เกิดไปเป็นหมาแทนนะครับในภพภาคหน้า นะครับเมื่อเราทำบาปในชาตินี้นะครับรับรองเลยนะครับ ชาติหน้าคุณเกิดไปก็เป็นหมายิ่งต่ำกว่าหมาอีกนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับนะฉะนั้นก็ทำบุญไว้นะครับบุญในชาตินี้นะครับเราทำบุญกุศลนะครับเก็บออมนะครับเก็บหอมรอมริบบุญนะครับเพื่อจะได้ไปใช้ในภาคหน้านะครับจงอย่าทำบาปทำกรรมนะครับนำน้องมาปล่อยนะครับนี่ดีที่เจอผมนะครับนี่ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าไม่เจอผมนี่จะทำไง ใช่ไหม
อืม
ตายไหมตายนะครับ
ใจ
จะบอกให้ตาย
เห็นน้องอยู่มาเป็นเดือนแล้ว
อืมเหมือนในหัวสะพานนะครับหัวสะพานอยู่ไอ้ถนนดำนะครับแก๊งของเขามีหกตัวห้าตัวหกตัวนะครับเหลือไอ้หัวสะพานตัวเดียวที่ผมเก็บไปเลี้ยงนะครับที่เขานำเข้าไปในกองร้อยในฐานปฏิบัติการนะครับที่เหลือตายหมด
เนาะ อืม
นะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าใครไอ้นำยาเบื่อมาเบื่อ นะครับนำยาเบื่อมาเบื่อก็ตายหมดนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เราต้องดูด้วยนะครับถ้าเป็นพื้นที่ของไทยพุทธไม่เป็นไรนะครับแต่นี่เป็นพื้นที่ของพี่น้องมุสลิมนะครับเขาไม่เลี้ยงหมานะครับเขาไม่เลี้ยงหมานะครับจงจำเอาไว้ด้วยนะครับใครที่กำลัง คิดจะนำน้องสี่ขานะครับหรือว่าสัตว์สี่ขาไปทิ้งไปปล่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับให้นึกถึงนะครับพื้นที่ด้วยนะครับมันไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะไปปล่อยปละละเลยหมาได้นะครับปล่อยไปเขาก็ตายนะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปปล่อยแล้วมันตายนะครับมันอิ่มมันหิวนะครับมันอดนะครับดีคุณคุณจัดการเองดีกว่านะครับอย่านำเขาไปปล่อยแบบนี้นะครับเมื่อปล่อยแล้วนะครับเขาก็จะได้รับอ่า ไม่มีการดูแลนะครับเขาก็หิวเหมือนกันนะครับชีวิตเขาก็เจ็บปวดนะครับบางทีการที่เรา เอาไปปล่อยในป่านะครับมันก็เป็น คล้ายๆเป็นบาปนะครับเป็นบาปเป็นกรรมนะครับของคนที่นำไปปล่อย นะนี่ วันนี้ก็เป็นโชคดีของเจ้าแดงนะครับเจ้าแดงโชคดีนะที่ได้มาเจ้าชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเจ้าหลง
เดี๋ยวให้เขาตั้งชื่อให้ดีกว่า
ชื่อ อ่านะครับให้พี่น้องตั้งชื่อให้ว่าชื่อ
นะครับ อืม
ชื่อน้องชื่ออะไรนะครับนะครับ
นี่ให้เพื่อนๆตั้งชื่อให้ดีกว่านะครับนี่
อ่า <coughs>
นะ แต่ว่าไอ้ที่น้องอิ่มนะครับน้องอิ่มนี่คือไอ้กะเมื่อกี้เนี่ยแกให้ข้าว
อืมโมแกให้ข้าว
นะครับหมอแกบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้มันร้องไห้แกว่า
อืม
นะครับมันร้องไห้ทั้งคืนทั้งวันนะครับนะผมก็ไม่รู้ว่าหมาร้องไห้ยังไงนะครับมันร้องแอ้งแอ้งแอ้งนั่นแหละนะครับมันหิวนะครับเมื่อมันหิวแกก็เอาอาหารไปให้
ชื่อเจ้าหลง
นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆตั้งชื่อให้แล้วกันนะครับว่าชื่ออะไร
อ่า
นะนี่
สมาชิกใหม่นะครับผม
สมาชิกใหม่หนึ่งตัวนะครับเป็นตัวเมียนะครับผมเป็นตัวเมีย
หนึ่งตัว อืม เจ้าหลง
จับแรกๆนี่ร้องเลยนะร้องกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักเลยอืมตอนนี้ไม่ร้องแล้วนี่
อืม
ไม่ร้องแล้วเดี๋ยวให้ข้าวกินก็อยู่แล้วนี่มั้ง
ไม่ลงแล้ว อืมเจ้าหลงอีหลงอีหลงอีหลง
จะไปไหนไหมเนี่ย หืม
อืม
ดีใจไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
<laughs>
ขอสัมภาษณ์หน่อย เป็นยังไงบ้างครับ
คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไงครับ
<laughs>
รู้สึกยังไงเราไปผจญภัยในป่าเป็นเดือนๆน่ะ สัมภาษณ์หน่อย ว่าไงครับ ไม่มีอารมณ์เหรอ ไม่มีอารมณ์พูด ห่วย ไม่มีอารมณ์พูดได้ไงเนี่ย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์ เอานะครับเอาเป็นว่าเราได้มาหนึ่งตัวนะครับวันนี้เราก็จะรับไปดูแลนะครับเราอยู่กลางป่าตอนนี้เราก็จะได้น้องแดงนะครับสมุนอีกหนึ่งตัวนะครับไปดูแลนะครับเช่นเคยนะครับนะหมาหลงแมวทิ้งนะครับเจอที่ไหนเก็บที่นั่นนะครับนั่นเป็นคติประจำใจของผมนะครับการเก็บหมาไปเลี้ยงนะครับมันก็เหมือนต่ออายุให้เขานะครับต่อชีวิตให้เขาใหม่นะครับทุกชีวิตมีค่าเสมอนะครับจงจำเอาไว้ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับฉะนั้นเราคำนึงถึงนะครับชีวิตนะครับหนึ่งชีวิตด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะเอาเขาไปปล่อยไปทิ้งนะครับปล่อยปละละเลยนะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงไม่ได้นะครับก็อย่าเลี้ยงนะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงก็ต้องให้เขากินอิ่มนะครับอยู่สบายนะครับเหมือนคนนะครับเขาหิวเขามีหัวใจนะครับมีชีวิตเหมือนมนุษย์นะครับทั่วไปนะครับมนุษย์ก็เป็นสัตว์ประเสริฐนะครับ
เจ้าหลง
หมาก็เป็นสัตว์เดรัจฉานนะครับเผลอๆเป็นสัตว์ประเสริฐมากกว่าคนอีกนะครับโอเคนะก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็จะเอาไปให้ข้าวก่อนหิวข้าวแล้วมั้งนี่หรือว่ากล้าให้กินแล้วนี่
เจ้าหลง
กล้าให้กินยัง
อีหลง อีหลง
อ่ะอย่าลืมตั้งชื่อให้น้องด้วยนะครับว่าชื่ออะไรนะนี่ นะพี่เอาไปให้ข้าว อืมอืม
เจ้าหลง
เอาวันนี้เราก็จะ ให้ข้าวก่อนเลยนะครับ น้ำแกงน้ำแกง เอาลูกชิ้นด้วยสักนิดนึงลูกชิ้นลูกชิ้น เออ นายกินยอดฉันไปเลยนะ กินยอดฉันไปเลยนะฉันยกยอดนี้ให้นายเข้าใจไหม เดี๋ยวเราก็จะไปอยู่ข้างในด้วยกันไปหาหมีขาวไปอยู่กับหมีขาวนะไปอยู่กับสองขา หนูจะไปอยู่กับสองขานะคะอืม
มามา
อืมหนูหนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ
ไป ไปไปไป
สวยไหมคะ
มา
หนูสายตูดได้ด้วยนะนี่
มามามา
ไปไหนกินเลยกินเลย ไม่กล้ากินเหรอเอาเอาให้กินอ่ะอยู่กินอยู่นั่นแหละ กินเลย กินเลยไปแล้วเอากินกินกินมามามาออกมาไม่กลัวหรอกมา จะพากลับอยู่มาออกมาเร็ว โอ้ยมา มามา ได้ไปอยู่กับสองขาไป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  มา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  มา อยู่กับสองขาเร็ว ไป ไป อ้วนอ้วนเอาเอาอ้วนเอา อ้วนเอาเอาน้องเร็ว เอาน้องเร็วอ้วนโอ้ย อ้วนอ้วนน้อง น้อง น้องน้องตามไปเลยตามไปเลย ตามไปเลย ตามไปเลย เอาน้องเด้อเอาน้องเด้ออ้วน น้องน้อง อ้วน น้องเขามีเพื่อนแล้วเขามีเพื่อนเร็ว เฮ้ยเฮ้ย อ้วนเอาน้องเด้อ เอาน้องอ้วนเอาน้อง ดีใจดีใจ ไอ้อ้วนต่อไปนี่มึงเป็นพ่อเด็กเลยนะ มึงมีลูกแล้วนะอ้วนนะ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่กับอ้วนเด้ออยู่กับพี่อ้วนนะ
มันจะกัดเอาไหมอ่ะ
ไม่กัด
วันนี้อย่าตบนะ
อันจะกัดยังไงนะเดี๋ยวดอกแดกดอกแดกอยู่นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้วน
กัดเนี่ยมึงต้องสุบแต่เยอะ
เดี๋ยวมันก็ติดกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ติด
อ้วน
อ้วน
เฮ้ย
อ้วนน้องอยู่กับน้องนี่แหละให้น้องอยู่ด้วย ให้น้องอยู่ด้วยนะ
อ้วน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 
ให้น้องอยู่ด้วย
อ้วน
ให้น้องอยู่ด้วย
มันกูยังอ่ะ
<laughs> เอาเอามันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
ไม่มีเพื่อนเลย
ไม่มีเพื่อน ให้น้องอยู่ด้วย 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 น้องไม่มีเพื่อน น้องไม่มีเพื่อนนะ ให้น้องอยู่ด้วย เอ้ดีใจ ดีใจเอาเอา เฮ้ย เฮ้ยทำไมดีใจจังเมื่อกี้ยังเงียบเหงาเลย เมื่อกี้ยังเงียบเหงาเลย ให้น้องอยู่ด้วย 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 เราก็จะไปดูสมุนตัวใหม่ของเรานะครับ เฮ้ยทำอะไรกันวะ ฮะ อ้วน ทำอะไรกันเนี่ย เลี้ยงน้องเหรอ ฮะ เลี้ยงน้องเหรอ เว้ย เลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องเหรอได้น้องใหม่มาเหรอ ได้น้องใหม่มา เลี้ยงน้องอยู่นี่นะ หน้าตามึงเหมือนไม่รับแขกเลยนะมันเป็นยังไงวะ ฮะ หน้าตาไม่รับแขกเลยมึงเนี่ย โอเค เลี้ยงน้องอยู่นี่แหละ